คุณขายกัญชาอยู่ที่นู่น
เพราะว่าที่นั่นเสรีครับ
ถูกครับ
และตอนนี้คุณอย่าบอกคุณกลับมันจะมาขายที่เมืองไทย
ไม่ที่นี่เสรีแล้วแต่ผมไม่ได้ขายครับ
ปลดล็อกแล้ว
ทำไมฮะ
ผมมีธุรกิจของผม
แล้วคุณไม่ทำกัญชาแล้วคุณจะทำอาชีพอะไร
ก็ผมปล่อยเงินกู้
ทนายเดโชก็ต้องการพอดีเงินกู้ตอนนี้
ตอนนี้ช็อตเหรอครับ
ช่วงนี้ช็อตมากฮะ
ไม่ได้ช็อตธรรมดาไม่เลยฮะตอนนี้
แพงไหมฮะ
ก็120ครับ
ยังไงผมไม่เข้าใจ
มายังไงฮะ
สมมติ100 บาทไป120กลับมา
อ๋อแล้วถ้า200 ไป
200 บาทไป240กลับมา 5,000 ไปแม้ย้ายบ้านนี้หมดเลยครับ
5,000 เลยเหรอ
อุ้ยทำไม 5,000 เลยอ่ะ
จะอุ้ยเอ้ยเฮียแล้วก็5,000
มาอุ้ยอะไรนะ
นี่ก็ขยันอุ้ยตกใจแต่ถือว่ามาทำอาชีพที่สุจริต ทำปล่อยเงิน
เฮ้ยไปจุกกู้อะไรเขาเราอยู่เฉย
ยิปปี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่กับผมไม่ทักทายเขาทำไม
นี่
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Rightcomedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง RightComedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ